จุน Thai in Scotland จ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อ มื้อนี้หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคือสิสบายดีเนาะจ้า มื้อนี้ยายกับสาวๆ เพิ่นก็ไปเก็บผักเสี้ยนกันเนาะค่ะ เฮาบ่ได้ไปนำเนาะ มื้อนี้เฮาติดธุระ เพิ่นก็เลยส่งคลิปมาให้เนาะจ้า ต้องให้เครดิตยายกับสาวๆ เด้อคลิปนี้ ผักเสี้ยนป่าแถวบ้านเฮาหลายแฮงจ้าทุกคน ยอดมันบ่ค่อยอวบปานใดเนาะจ้า เพราะว่าฝนมันบ่ค่อยดีเนาะค่ะ ปีนี้ จะเข้าอันฤดูร้อนแล้วก็ยังหนาวอยู่จ้า แล้วก็บ่ค่อยมีฝนจ้า อาทิตย์นี้บ่ได้ไปเก็บผักนำหมู่ คึดฮอดป่าผักแฮงจ้า
ผักเสี้ยนปีนี้ไม่ค่อยงามจ้า ผักเสี้ยนจ่อยค่ะ มันแล้ง ผักเสี้ยนป่าจ้าพี่น้อง เอาอ่อนๆ นะจ๊ะน้อยจ๋า เพราะมันไม่ค่อยอวบปีนี้ ฝนไม่ค่อยตก
ก็เด็ดมันอยู่ โบ๊ะโบ๊ะอยู่
แต่ก็ได้อยู่จ้า ถ้ารับเหมาเป็นไง
เร็วกว่านี้ไง ปั๊บปั๊บปั๊บ
ถ้ารับเหมาก็จะเร็วประมาณนี้ ถ้ารายวันก็จะประมาณนี้ รายวันนะ
รายวันช้าๆ รายวัน อันนี้รายวัน
รายวัน
รับเหมา รับเหมา
รับเหมาเหรอ จัดการ
นี่อะ รับเหมา เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้ม
อันนี้รับเหมา
โอ้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ มาเบิ่งว่าเฮาสิพาไปเฮ็ดหยัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ เพจ Thai in Scotland เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ